สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมางมปลาข่อน
ไปเลยค่ะ มางมปลาข่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่พาเด็กน้อยมางมปลาข่อน เจอแล้วบ่ พ้อแล้วบ่
บ่มี
ย่างมาพี้ ย่างมา
โอ๊ย โอ๊ย
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
อุ้ย
พี้ ย่างขอบๆ ย่างขอบๆ เปิดเบิ่งหม่องหญ้านี่มีบ่ นี่น้องมิ้น เปิดเบิ่ง เออ นี่ล่ะ งมเบิ่ง งมเบิ่ง มีบ่ โอ้ นั่นเด็ด เด็ด ดิ้นอยู่น่ะ เออ กึบกึบติล่ะ เอามือจุ่ม ไม่ เอามาพี้ เขาได้แล้วนี่ เร็ว
นี่นะคะ
ได้อีหยังอันนั้น
กะปู
อู้ ได้กะปู อย่าเพิ่งย่างไปหม่องใหม่ติล่ะ เปิดนี่ มึงก่อนนี่ มึงก่อนนี่ ตรงนี้ได้บ่
แล้ว
เออ เออ เอาใส่ตา งมอีกเบิ่งมีบ่ โอ้ นั่นน่ะ เปิดเบิ่ง นี่กะปู เออ น่ะ เออ เออ นี่เด้ มันบ่ มีบ่น่ะ มีบ่ เออ งม โอ้ย พุ้น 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 ได้บ่
ได้
ใส่เบิ่งน่ะ โอ้ ได้อยู่
ไป
มา เอาใส่ โอเค ย่างมาต่อบัดนี้ ย่างมาเบิ่ง
มันมีปลา เฮาก็เหยียบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแก้วหลวงเดี๋ยวไป
เข้มบ่
ได้หยัง
มีบ่ จกเบิ่ง
บ่มี เฮ้ย นั่นเด้
ตัวนี้ของแม่แก้วเพิ่นมาใส่ไว้
โอ้ย แม่ มาจ่อยหนู แม่
อ่ะ ยับขึ้น อ่ะ ขึ้นมาทางพี้ ขึ้นมาทางพี้ อย่าไปย่างทางน้ำ ขึ้นมาทางเทิง
โอ้ย
ยกขึ้น
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว รอดแม่แก้ว รอดแม่แก้วจริงๆ
อย่าไปใกล้ของเพิ่นติล่ะ มา ยับมาพี้ นี่ มาจับปลาข่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอามา
ได้กะปู
มาเปิด เปิดเบิ่งนี่มีบ่
เฮ้ย กบ
เออ เออ เอามือซาวเบิ่ง
มาถือไว้
เออ เออ ซอยกันจับ จับได้ อ่ะ โอเค
บ่มี
อ่ะ ซาวเบิ่ง
บ่มี บ่มี
บ่มีเลยบ่
เออ ถือไว้
โอเค
เอาไป
อ่ะ ขึ้นได้บ่
บ่ได้
โอ้ย ขึ้นได้ เอามาซอย
อันนี้ถือบ่ได้
มา ยกขึ้น เออ โอเค อ่ะ มา ไปทางไหน ไปทางพุ้นเบิ่ง ไสแม่แก้ว โอ้ย บ่แม่น ไปพุ้น พุ้น ไปทางพุ้นแล้ว มีบ่ เออ งมเบิ่ง งมเบิ่งก่อน
บ่มีดอก
ไสงมเบิ่ง
คู่แม่บ่
งมเบิ่ง บัดหันได้ปลา ปลาเข็งน้อย
ได้ละ บ่มีเลย
บ่มีเลยบ่
เออ
อ่ะ ไปย่างต่อ ไปทางหน้า พุ้น ทางหน้าพุ้น โอ้ มาพี่ใหม่ ได้เลยปะ เออ ไป อย่าสลัดเลยติมัน มาหาปลาข่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปลาข่อนน้ำโจกๆ ก็ยังหาบ่ทันเห็นอยู่ล่ะ ย่างก่อน มีบ่
ใส่ไปไป เอ้ย ขอเบิ่งแหน่
มีบ่
ใส่
ใส่มีบ่ ไป ได้นิดหน่อย
ได้สามตัว ไปหาอีก
ใส่ทางนั้นมีน้ำบ่ มาเบิ่งทางพี้เบิ่ง
ใส่
อย่าวิ่งเด้อ อย่าวิ่ง น้องมิ้นเด้อค่ะ มาหาจับปลาข่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ปลาข่อนเด้อ
ไปเลย
ก็ได้กิน
ไปเลย ข้าไปเลย
เออ พู้นไปนาลุงขอบ
ฮะ
ไปทางนาลุงขอบ มีบ่
ก็จะมีปลาบัว หาไปหน่อยเด้อ
จ้า
หาข้าวหาหอยเด้อ เอาไป เอาไปตก เอาไป
ถ้าได้บักหอยก็ดีติ ได้บักหอยก็ดี อ่ะ ขึ้นมา มา ขึ้นมา โอเค อ่ะ ถ่าน้องมันไหม โอเค ได้บ่ลูก
บ่ได้
ขึ้นมาเลย เออ นั่นเห็นบ่ได้ ได้จังนะ สิย่างไปนี่ ตรงไปนี่ พู้นไปตรงพู้น เออ มาน้องใหม่ มาลูกมา นั่นน้องใหม่ก็เก่งอยู่หน่อย อุ้ย สุดยอด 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 นี่นะ อู้ โอเค โอเค มีบ่ เออ
ไปบ่ไหวเนี่ย
เออ ถือเอากระตา เฮ้ย มาจับปลาข่อน จับปลาข่อนด้วยพี่น้อง ทำไม
โอ้ หนูไปเนี่ย บ่มี
มีบ่ล่ะ ไม่ก็อย่าย่างลงไป เดี๋ยวมันสิมื่น
โอ้ย จริง อุ้ย
ดึงเอาเถอะ เอาเถอะ เออ ไป มีบ่
บ่มี
อ๋อ บ่มี ไปต่อไป ค่ำมืดล่ะ
ไปจ้า หนูไปทางโน้น
เออ นั่นแม่มิ้นเขาได้ ได้บ่ลูก ได้บ่ นี่
ต้องดม
น้องแม่มิ้นเขาจับปลาข่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็น บ่มี
มีบ่
ไปเบิ่ง
เออ นั่นเด้ หม่องนั้นมีน้ำนั่น ไปเบิ่ง ไปลุยๆ นี่เด้ นั่นแหละ โอเค เอาไป งมเบิ่ง
เมื่อกี้หนูเห็นปลา ปลากบ
งมเบิ่ง มีบ่
ด้วยใจ เอา เมื่อกี้เห็นกบ
กบอยู่ไสคือบ่จับเอา
กบอยู่นี่
จับเอาติล่ะ
จับบ่เป็น กบเจ็บ
เออ แม่มิ้นจับ มีบ่ มีบ่ล่ะ ไม้ข้างหลังมีบ่
มีน้ำอยู่ได น้ำได้แม่ อ๋อ มาหาปลาตอน
โอเค ปะ